สองสาม
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ดสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราจะมาทำการทดลอง ผลิตภัณฑ์กำจัดแมลงศัตรูพืชไบโออิมัลชันเมทาเลเซียม ต่อการกำจัดด้วงไร่มะพร้าวระยะหนอนค่ะ ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด สาม คนดังนี้ค่ะ
สวัสดีครับก็ผมนายจิวแก้วสิงห์ครับ
ดิฉันนางสาวจิรพรบุญคำค่ะ
และดิฉันนางสาววรการบัวลอยค่ะ ค่ะสำหรับหนอนนะคะที่เรานำมา ทำการทดลองนะคะ เราจะเลี้ยงในภาชนะแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะใส่ดินที่มีเศษซากพืชนะคะ เพื่อที่จะเป็นอาหารให้กับหนอนค่ะ
นี่คือผลิตภัณฑ์กำจัดแมลงศัตรูพืชไบโออิมัลชันเมทาเลเซียม เราจะนำมาผสมกับน้ำปริมาณ หนึ่ง ลิตรนะคะ โดยใช้ผลิตภัณฑ์กำจัดแมลงศัตรูพืชไบโออิมัลชันเมทาเลเซียม ปริมาณ สิบ มิลลิลิตรค่ะ เราจะนำน้ำมาเทใส่ในบีกเกอร์ที่เราเตรียมไว้ จากนั้นเราจะตวงผลิตภัณฑ์ของเรา สิบ มิลลิลิตรค่ะ นำมาเทใส่น้ำที่เราเตรียมไว้ แล้วคนให้เข้ากัน เมื่อเราคนให้เข้ากันเสร็จแล้ว นำมาเทใส่ในฟอกกี้ที่เราเตรียมไว้ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็นำมาฉีดพ่นนะคะ ในภาชนะที่มีหนอนที่เราเลี้ยงไว้นะคะ หลังจากที่ฉีดให้ มันชุ่มนะคะเราก็จะทำการปิดฝานะคะ แต่ว่าไม่ต้องปิดให้สนิทนะคะ ให้มีอากาศเพื่อที่จะให้หนอนนะคะได้ได้มีอากาศหายใจนะคะ แล้วเราก็จะไปพักไว้ในที่ ร่มนะคะ ไม่มีแดดนะคะ ในเวลาเจ็ดวันค่ะ
พอแล้วครับเราก็จะนำมาวางไว้ในที่แสงน้อยนะครับ และในอีกเจ็ดวันเราจะมาดูผลกันนะครับ
ค่ะหลังจากผ่านไปเจ็ดวันนะคะหนอนนะคะ บางตัวก็คือเริ่มตายแล้วนะคะ แต่ว่าบางตัวนะคะก็คือยังไม่ตายแต่ว่าไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะ ฉีดพ่นนะคะ อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาดูอีก หลังจากเจ็ดวันค่ะ หลังจากนี้นะคะแล้วก็ปิดฝานะคะ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในที่ทึบอีกครั้งค่ะ แล้วก็มาดูอีกทีเจ็ดวันค่ะ
ค่ะ หลังจากผ่านไป สิบสี่ วันนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าหนอนเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง เริ่มมีเชื้อราขึ้นปกคลุม จะเห็นเป็นเชื้อราสีเขียวขึ้นตามลำตัวค่ะ
และหลังจากผ่านไป ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ สังเกตได้ว่าตัวหนอนแห้งแล้วก็ไม่มีเส้นใยขึ้นปกคลุมตามลำตัวค่ะ เนื่องจากภายในลำตัวแมลงไม่มีอาหารให้เชื้อราเจริญต่อได้ เชื้อราจึงทิ้งสปอร์เพื่อที่จะเจริญใหม่ค่ะ